โรงงานนะคะ ให้เอารุ่นโคชศิลป์ งานจะสวยมาก confirm ว่าสวยมากเป็นงานที่ทำยาก
วัดจุฬามณีนะครับสมุทรสาคร
องค์ละ 4,500 บาทเท่านั้น ให้ไปด้านในสุดอยู่ตรงหน้าพัดลมให้ลูกค้าไปดูใกล้ๆเลยลูกค้าบอกว่าจะบอกว่าสวย
ท้าวเวสสุวรรณโก วัดจุฬามณีนะครับ ตรงนี้
ไปแล้วค้าขาย
โอเค
บริษัท
ที่เขามากันก็มาตรงนี้แหละครับ ตรงนี้เป็นที่อำนวยการประชาสัมพันธ์นะฮะ ขายวัตถุมงคล นี่ต่อคิวนะครับ นี่ต่อคิวกัน เขาต่อคิว ไหว้ มีดอกกุหลาบ9 ดอกนะฮะ คนก็ต่อคิวกันเยอะนะครับวัดนี้ดังมากช่วงนี้ ทางเข้าคือทางนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าทางนี้เลย นี่ดอกไม้นั่นไง อ๋อไม่ใช่นะน้ำลำไย เข้าทางนี้จุดคัดกรองตอนนี้ก็มีดอกไม้จำหน่ายนะ นี่ครับตรงนี้ มีดอกไม้จำหน่ายในวัดนะครับ ถ้าเกิดใครมาก็ ไม่ต้องซื้อข้างนอกนะครับซื้อในวัดได้ นี่ครับเราก็เดินเข้าตรงนี้นะครับ